มิถุนา
มิถุนา
เกิดพร้อมดาวพุธเลย
พศ 2519 45นะคะ45เต็ม45ตกราหูจริงๆตกเงินนะคะตกมาหลายปีนะคะดวงฐานดวงตกเสียมาหลายปีอยู่เหมือนกันตกอริตกมรณะตกกรรมเก่ามาตลอดเลยพอเข้า45ตกการเงินล้วนๆนะคะฐานดวงเนี่ยเกิดวันพุธเดือนมิถุนาเกิดมาพร้อมตำแหน่งดาวพุธทั้งสองตำแหน่งคือวันเกิดและเดือนเกิด
2519 อืม
ตำแหน่งเดือนมิถุนามีดาวพุธครองเรือนอยู่นะคะและตัวเราก็คือดาวพุธ พุธคือปากคือคำพูดคือเอกสารนะแสดงว่าเราเป็นคนที่มีหน้ามีอยู่ที่ปาก พูดอะไรคนเชื่อคนฟังคนลุ่มหลงมัวเมาง่ายนะคะมีเสน่ห์ในเรื่องของคำพูดแต่ข้อเสียคือบางทีคนชอบผิดคำพูดกับเราง่ายนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าบางทีเราพูดอะไรก็ผิดแล้วก็ในตำแหน่งนี้ส่งผลไปเรื่องของการเงินเครดิตหนี้สิน นะคะดวงชะตาไม่ควรค้ำประกันให้ใครนะคะเพราะว่าดาวพุธก็คือเครดิตหรือเอกสารทั้งหมดนะคะเป็นคนที่มีเครดิตดีแต่ก็เป็นคนที่เครดิตเสียได้ง่ายเหมือนกัน นะคะรวยหลักล้านร้อยล้านได้แต่ก็เป็นหนี้หลักล้านได้เหมือนกันตำแหน่งนี้นะคะก็หลีกเลี่ยงของการร่วมหุ้นลงทุนกับใครค้ำประกันให้ใครให้ใครยืมเงินทรัพย์ของเราอะไรที่มันเป็นเรื่องของเอกสารนะดวงชะตาจะมีปัญหาเรื่องเอกสาร ต้องระมัดระวัง นะคะเกิดวันพุธแล้วก็เดือนมิถุนาก็ไปไหว้พระราหูแล้วปีนี้ตกราหูด้วยนะราหูของคนที่เกิดวันพุธอยู่ตำแหน่งการเงินค่ะนะมันหมายถึงลาภผลลาภลอยลาภฟุกนะคะ ปีนี้นะหรือทั้งชีวิตไหว้พระ10ที่ไม่ตรงจุดต้องไหว้พระราหูเอาแบบจริงจังเลยค่ะไปถวายของดำทุกวันพุธ ทำไมต้องทุกวันพุธเพราะตัวเราเกิดวันพุธและเดือนเกิดก็มีดาวพุธมันจะตรงจุดมากที่สุดไม่งั้นจะมีปัญหาเรื่องของการเงินกับคู่ครองซ้ำซากนะคะ มือของคุณนะคะทุกเส้นจะลงคาถาลงอักขระในการถอนของในการตัดกรรมถอนของไม่ดีสิ่งไม่ดีคนไม่ดีถ้าเป็นเรื่องของคนหลังสักไปเราจะรู้จะเห็นเองว่าใครดีหรือไม่ดีกับเราเดี๋ยวจะแดงออกมานะคะแล้วก็เป็นการปรับเขาเรียกว่าเป็นการปรับจักระในร่างกายกระตุ้นเติมเต็มแก้ไขปรับอารมณ์ปรับจิตใจปรับเรื่องนะเมตตาปรับเสน่ห์ปรับเรื่องของการเงินการงานบริวารครอบครัวโชคลาภคุณจะแก้ไขให้ทั้งหมด นะคะที่พูดไปนะคะทั้งหมดจะสร้างเส้น และล็อกไว้ให้มันฝังอยู่ในมือเพื่อนำดวงของเราให้วิ่งตามสร้างความสมบูรณ์เกิดขึ้นให้นะอย่างที่บอกว่า พลิกดวงเติมเต็มแก้ไขให้ได้ 70% แต่อีก 30% คือทำตามที่แนะนำนะคะวันนี้เหมือนเราใส่แบตก้อนใหม่ไปให้นะคะต้องคอยทำตามที่แนะนำอีก 30% เพื่อกระตุ้นแบตก้อนนี้ให้มันสม่ำเสมอกัน ตำแหน่งของเนินมือดีนะคะเนินมือดีมีทรัพย์มีตำแหน่งเส้นชีวิตที่ลึก แต่มีตำแหน่งรั่วของฐานชีวิตและตัวช่วยมันไม่ขึ้น มีเส้นวาสนามาประคองไว้แสดงว่าดวงของเราเรียกว่าอยู่มาได้เพราะบุญเก่ากับวาสนาเก่านะคะแต่พอมีตำแหน่งรั่วของเส้นชีวิตและตัวช่วยไม่ขึ้นตำแหน่งรั่วของเส้นชีวิตเนี่ยค่ะส่งผลเรื่องของอารมณ์ ส่งผลทำให้เราไม่ค่อยมีความสุขส่งผลทำให้ชีวิตของเราเติมไม่เต็ม นะคะบางทีจะดีจะสมหวังเนี่ยค่ะจะมีความสุขมันจะกระเถิบหนีเราอยู่ตลอดนะคะตัวช่วยไม่ขึ้นเหนื่อย นะทำอะไรเหนื่อยต้องทำด้วยตัวเองเนาะ